จากบทบัญญัติตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองฉบับปัจจุบันมีข้อห้ามเรื่องการถูกครอบงำของพรรคการเมืองทั้งทางตรงและทางอ้อมไว้ชัดเจนทำให้ขณะนี้ประเด็นการยุบพรรคถูกจับตาอีกครั้งหลังการเลือกตั้งวันที่ 14 พฤษภาคมนี้ โดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยกำลังตกเป็นเป้ากระสุนตกในคดียุบพรรคจากที่หลายฝ่ายคาดการณ์ว่าจะเป็นพรรคการเมืองที่มีโอกาสชนะเลือกตั้งและเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลมากที่สุด ขณะเดียวกันทักษิณชินวัตรก็ออกมากล่าวถึงขณะนี้มีการยื่นให้กกต.พิจารณายุบพรรคเพื่อไทยมากถึง 6 คดี โดยหากกกต.หยิบยกคดียุบพรรคเพื่อไทยขึ้นมาก็มีการประเมินว่าการพิจารณาจะออกมา2แนวทาง 1. ตีความว่าความเคลื่อนไหวของทักษิณไม่ผิดกฎหมายเนื่องจากเป็นเพียงการแสดงความคิดเห็นของบุคคลทั่วไปเท่านั้น และ 2. ผิดกฎหมายเนื่องจากเป็นที่รู้กันดีว่าอดีตนายกเป็นบุคคลที่มีอำนาจเหนือพรรคเพื่อไทย นอกจากนี้ก่อนถึงวันเลือกตั้งใหญ่ 14 พฤษภาคม 2566 อุณหภูมิการเมืองยิ่งทวีความเข้มข้นมากขึ้นโดยเฉพาะท่าทีและความเคลื่อนไหวของทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเพราะจะมีผลไปยังคดียุบพรรคการเมืองที่อยู่ในการพิจารณาของกกต.ซึ่งการยุบพรรคการเมืองจะเป็นหนึ่งในอีกหลายประเด็นที่หลายฝ่ายจับตาเพราะกกต.ใช้อำนาจออกระเบียบกกต.ว่าด้วยการรวบรวมข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานของนายทะเบียนพรรคการเมือง พ.ศ. 2566 โดยมีสาระสำคัญในข้อ 9 วรรค 1 ที่ระบุว่าเมื่อมีพยานหลักฐานอันควรเชื่อว่าพรรคการเมืองใดกระทำการตามมาตรา 92 แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง พ.ศ. 2560 ให้คณะกรรมการพิจารณาให้แล้วเสร็จภายใน 30 วัน ทั้งนี้การกำหนดระยะเวลา 30 วันถือเป็นสัญญาณหนึ่งที่ชี้ให้เห็นว่าคดียุบพรรคการเมืองจะถูกพิจารณาและส่งศาลรัฐธรรมนูญด้วยความรวดเร็วต่างจากอดีตที่พรรคการเมืองไม่อาจคาดการณ์ได้เลยว่ากว่าคดีจะถึงมือศาลรัฐธรรมนูญต้องใช้เวลานานเท่าใด ซึ่งพรรคการเมืองที่ต้องแบกรับความเสี่ยงมากที่สุดย่อมหนีไม่พ้นพรรคเพื่อไทยเนื่องจากมีคดีให้กกต.พิจารณามากถึง 6 เรื่อง หนึ่งในเหตุปัจจัยที่ทำให้พรรคเพื่อไทยต้องเดินไปถึงปากเหวคดียุบพรรคเพราะท่าทีของทักษิณที่แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการบริหารจัดการโดยเฉพาะการคัดสรรบุคคลที่ถูกเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรี ท่าทีที่ปรากฏให้เห็นล่าสุดคือการแสดงความคิดเห็นผ่านการร่วมจัดรายการกับกลุ่มแคร์เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยทักษิณได้พูดถึงลูกสาวที่กำลังจะเป็นแคนดิเดตนายกตอนหนึ่งว่า ยิ่งลักษณ์กับผม DNA ใกล้เคียงกัน ส่วนลูกสาวได้ DNA แม่ ลูกสาวผม character ก็ต่างกับยิ่งลักษณ์ ของเขานี่คือเป็นคนรุ่นใหม่ โผงผาง และโกหกไม่เป็น ตอนยิ่งลักษณ์ลงเลือกตั้งนั้น ทักษิณคิดเพื่อไทยทำ แต่ตอนนี้ DNA ทักษิณคิด DNA ทักษิณไปทำ พรรคเพื่อไทยก็ไปทำ แน่นอนว่าจากความเคลื่อนไหวของทักษิณครั้งนี้นำไปสู่การตีความสองแนวทางได้ว่าเป็นการฝ่าฝืนมาตรา 28 ของพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองพ.ศ. 2560 หรือไม่ เมื่อมาตราดังกล่าวมีเนื้อหาระบุว่าห้ามไม่ให้พรรคการเมืองยินยอมหรือกระทำการใดอันทำให้บุคคลอื่นซึ่งมิใช่สมาชิกกระทำการอันเป็นการควบคุมครอบงำหรือชี้นำกิจกรรมของพรรคการเมืองในลักษณะที่ทำให้พรรคการเมืองหรือสมาชิกพรรคขาดความอิสระไม่ว่าโดยทางตรงหรือทางอ้อม แนวทางที่ 1 ตีความว่าความเคลื่อนไหวของอดีตนายกไม่ผิดกฎหมายเนื่องจากเป็นเพียงการแสดงความคิดเห็นของบุคคลทั่วไปเท่านั้นแนวทางที่ 2 ตีความในทางตรงกันข้ามว่าผิดกฎหมายเนื่องจากในแง่ของข้อเท็จจริงเป็นที่รู้กันดีว่าทักษิณเป็นบุคคลที่พรรคเพื่อไทยให้ความเคารพในฐานะผู้ก่อตั้งพรรคไทยรักไทยดังนั้นการแสดงความคิดเห็นของทักษิณต่อการดำเนินกิจกรรมของพรรคเพื่อไทยอาจมีผลเป็นการครอบงำในทางอ้อมไม่มากก็น้อย ทั้งหมดเป็นความเคลื่อนไหวทางการเมืองที่หลายฝ่ายกำลังจับตาต่อกระบวนการตรวจสอบพรรคเพื่อไทยจะออกมาเป็นอย่างไรเมื่อทุกปัจจัยแทรกซ้อนย่อมมีผลไปถึงเป้าหมายแลนด์สไลด์ได้ทุกเมื่อ